ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการทำ Animation แบบง่ายๆนะครับ ด้วย SketchUp ผ่านเว็บ นะครับ ในกรณีที่เราขึ้นโมเดลหรือว่า เราเขียน โมเดลใน SketchUp เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าเราอาจจะดาวน์โหลด ตัวโมเดลมาจาก 3D Warehouse ก็ได้นะครับ แล้วก็ต้องการที่จะสร้างเป็น Animation เพื่อนำเสนองานหรือ present งานนะครับ ภายในโปรแกรม SketchUp for Web นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันในการ สร้าง Animation แบบง่ายๆนะครับ อยู่ที่เมนูนะครับทางด้านขวานะครับ จะมีคำว่า Scene นะครับ ให้เรากดไปที่คำว่า Scene นะครับ ภายในเมนู Scene เนี่ยก็จะ มีเมนู Camera นะครับ แล้วก็ Standard View นะครับ แล้วก็ ตรงที่เมนู คำว่า My Scene นะครับ ตรงนี้นะครับให้เรา กดที่คำว่า Add Scene นะครับ หลังจากกดคำว่า Add Scene ไปแล้วนะครับ มันก็ จะมีภาพนะครับ พรีวิวขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ แล้วก็มี ข้อความคำว่า Scene 1 นะครับ ปรากฏขึ้นตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรา มาขยับมุมมองนะครับที่ตัวโมเดลของเรานะครับ อาจจะซูมเข้าหรือซูมออก นะครับ ให้เห็นภาพรวมมากขึ้นนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนมุมมองนะครับ เพื่อปรับ นะครับ สมมุติว่า ผมปรับมุมมองมาแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรา กดที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า add scene ปรากฏขึ้นนะครับ ให้เรากด add scene อีกครั้งหนึ่ง ตรงภาพเล็กๆที่อยู่ด้าน ขวาตรงนี้นะครับ มันก็จะ preview มุมมองนะครับ เป็นซีนที่2ขึ้นมาให้เรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราปรับมุมมองอีกครั้ง นะครับ คราวนี้ก็ จะหมุนรอบๆนะครับ เพื่อให้เห็นตัวโมเดล นะครับ กว้างมากขึ้น ในมุมกว้างมากขึ้นนะครับ ปรับมาประมาณนี้นะครับ ปรับได้แล้วนะครับ ให้กด Add Scene อีกครั้ง นะครับ นี้ก็จะเป็นซีนที่3นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะปรับอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็กด Add Scene อีกครั้งหนึ่ง เป็นซีนที่ 4 นะครับ จากนั้นเราก็หมุนอีกครั้งนะครับ แล้วก็กด Add Scene อีกครั้งหนึ่ง เป็นซีนที่ 5 นะครับ จากนั้นก็ต่อเนื่องได้เลยนะครับ หมุน กด Add Scene นะครับ เป็นซีนที่ 6 นะครับ ปรับนะครับ ปรับมุมมอง กด Add Scene นะครับ เป็นซีนที่ 7 กดอีกครั้งนะครับ เป็นซีนที่ 8 แล้วก็ซีนที่ 9 นะครับ ซีนที่ 9 ผมจะ close up เข้ามาใกล้ๆแบบนี้นะครับ เป็นซีนที่ 9 ก็จะเป็นซีนจบนะครับ ก็จะจบที่ซีนที่ 9 นะครับ ตอนนี้เราก็จะมีซีนทั้ง 9 ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราดูที่เมนูนะครับ ภายในเครื่องมือซีนนะครับ จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปเหมือนกับปุ่ม play นะครับ ตรงนี้จะเป็นเมนู play scene animation นะครับ ให้เราลองกดนะครับที่ play scene animation ดูจะเห็นว่าพอเรากด play scene animation นะครับ มันก็จะ preview นะครับ เป็นภาพตามที่เราได้ตั้งซีนต่างๆเอาไว้นะครับ ระหว่างที่โปรแกรม preview เนี่ย มันก็จะเลื่อนให้เราเห็นว่าอันนี้เราอยู่ที่ซีนที่เท่าไหร่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำการ preview เล่นวนลูปไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ให้เรากดที่ pause นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับเครื่องหมายรูปเฟืองตรงนี้นะครับ จะเป็นการตั้งค่า Animation Setting นะครับ อันนี้ก็ จะสามารถตั้งค่า Transition Time นะครับ ที่เป็น หน่วยเป็น second หรือว่าวินาทีนะครับ Transition Time ก็คือ ระยะเวลาในการเปลี่ยน ฉากใน หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็ ถ้าเราเลื่อนเป็น 2 นะครับ ลองปรับดูนะครับ อันนี้ก็ใช้เป็น 2 นะครับ Delay time ก็คือ ช่วงของการหน่วงเวลานะครับ อันนี้ลองอีกครั้งแล้วก็ play นะครับ จะเห็นว่า Animation จะ smooth มากขึ้นนะครับ ก็จะมี ช่วงเวลาในการเปลี่ยนเฟรมที่มัน ช้าลงนะครับ จากเมื่อกี้ 1 วินาทีเป็น 2 วินาทีนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เนื่องจาก SketchUp for Web เนี่ยจะเป็น โปรแกรมที่สามารถใช้ฟรีได้ ผ่านเว็บไซต์นะครับ หรือว่าผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แต่ว่าก็จะมีฟังก์ชันที่ถูกจำกัดอยู่นะครับ ที่จะไม่เหมือนกับเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชัน เต็ม นะครับของโปรแกรม SketchUp ที่เป็นแบบ Standalone ใน Desktop นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ฟังก์ชันในการ Export วิดีโอที่เป็น Animation จาก SketchUp for Web จะไม่สามารถทำได้นะครับ วิธีการนำ Animation ตัวนี้ไปใช้นะครับ ก็คืออาจจะต้อง ใช้ วิธีการแคปหน้าจอที่เป็นวิดีโอนะครับ เพื่อที่จะนำภาพตัวนี้ ไปใช้นะครับ หรือ วิธีการ ใช้ซอฟต์แวร์เสริมในการอัดภาพหน้าจอนะครับ เพื่อนำไปใช้ ถึงจะสามารถนำ Animation ตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ แต่ ในกรณีที่เราใช้ ในเวอร์ชัน Desktop ที่เป็น Standalone เราสามารถ Export ไฟล์ตัวนี้ออกมาเป็นวิดีโอ Animation ได้เลยนะครับ ก็จะ มีความสะดวกในการใช้งานมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อจำกัดของโปรแกรมที่ใช้งานฟรีผ่าน เว็บเบราว์เซอร์ นะครับ ในตัว scene ต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะ กดนะครับ ตรงนี้เป็นการ edit นะครับ เพื่อแก้ไขค่าต่างๆนะครับ อย่างเช่นผม จะแก้ไขซีนที่1นะครับ ผมก็มากด ซีนที่ 1 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ผมกด edit นะครับ ตรงนี้ นะครับ เพื่อปรับค่าต่างๆนะครับ อย่างเช่น ค่า Camera Location นะครับต่างๆ หรือว่าจะแก้ไขพวก สไตล์หรือ Fog พวกนี้ก็ได้นะครับ ลองขยับนะครับ ขยับซีน1นะครับ แล้วก็ซูมเข้าไป แล้วก็ กดอัปเดตนะครับ แล้วก็ลองกด play นะครับ คราวนี้มันก็จะแก้ไข ซีนที่ 1 ให้เราแล้วนะครับ ส่วนซีนอื่นๆถ้าไม่ได้แก้ไขก็ จะเป็นไปตามเดิมที่เรากำหนด ครับสำหรับนี่ก็เป็นวิธีการในการสร้าง Animation ง่ายๆนะครับ ด้วย SketchUp for Web นะครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้ฟรี นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ